ำบากหรือไง
เงียบไปเลยนะออน ผมเองก็มีเงินเก็บไม่มาก และอีกอย่าง พ่อก็อายุมากแล้ว ถ้ารักษาทำคีโมไป ไม่รู้ว่าร่างกายพ่อจะรับไหวหรือเปล่า ผมว่าให้พ่อตัดสินใจเองดีกว่า
ใช่ เราเป็นลูกของพ่อ ให้พ่อตัดสินใจเองดีกว่า
ไม่ต้องพูดมากละ พ่อครับ ผมว่าเราไปตรวจให้แน่ใจอีกสักรอบดีกว่าไหมครับ ถ้ารักษาได้เราก็ควรรีบรักษา ส่วนเรื่องเงิน เดี๋ยวผมหาวิธีเองครับ
พี่หลง พี่จะทำอะไร พี่ก็ควรปรึกษาฉันบ้างนะ พี่ก็รู้ว่าบริษัทของเรากำลังมีปัญหาเรื่องเงิน
อันจะปล่อยให้พ่อพี่ตายหรือไง ถ้าอันไม่อยากรับผิดชอบ อันก็ออกจากชีวิตพี่ไปซะ